กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
โอเคครับทุกคนวันนี้ผมมีหูฟังอย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือตัวหูฟังใน line up ของ gaming ซึ่งตอนนี้ผม ได้ความว่ามีคนเนี่ยสนใจหลายคนที่จะเอาไปใช้ตอนที่โดนกักตัวอยู่บ้านแล้วต้องทำงานอยู่ด้วย เรียกว่าทั้งสามารถที่จะใช้เล่นเกมก็ได้ แล้วก็สามารถที่ใช้งานแบบ work from home ก็สะดวกมากๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีตัวหูฟังที่เป็น SteelSeries นะครับในซีรีส์ของ Arctis หนึ่ง นะครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นตัว Arctis หนึ่ง อันนี้เป็นรุ่น wireless นะครับ แล้วก็ถ้าราคาย่อมเยาวลงมาหน่อยก็จะเป็นตัวรุ่นที่ต่อผ่านสาย สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ถ้าไม่นับเรื่องแบบเอ่อที่ที่แบบทุกคนคุ้นเคยกันว่าหูฟังเกมมิ่งแล้วก็น่าจะใช้สำหรับการเล่นเกมใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหูฟังเกมมิ่งพอเอามาประยุกต์ในเรื่องของการทำงาน work from home หรือเรียนออนไลน์ลักษณะนี้เราต้องมีการพูดคุยโต้ตอบไปมาเนี่ยมัน work มากด้วยความที่หูฟังน้ำหนักเบาอ่าแล้วก็ตัวนวมหูฟังเนี่ยมันทำให้เสียงที่มีคนพูดเข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างโปร่ง มันจะไม่แน่นหูจนเกินไป แล้วก็ตัวไมโครโฟนเนี่ยด้วยความที่มันเป็นลักษณะไมโครโฟนผมขอเรียกว่าไมโครโฟนลักษณะที่เป็น call center แล้วกัน ไมโครโฟนมันยื่นออกมาลักษณะนี้ซึ่งตรงนี้มันทำให้เสียงเราเนี่ยชัดเจนมากตอนคุยนะครับ แล้วก็ข้อดีของตัว SteelSeries ตัว Arctis หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวไมโครโฟนเนี่ยมันจะสามารถถอดได้ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งรุ่น Wireless ทั้งรุ่นไม่ Wireless เนี่ยจะสามารถถอดไมโครโฟนออกมาลักษณะนี้ได้ในกรณีที่แบบเราไม่ได้ใช้งานในลักษณะการใช้คุยโทรศัพท์หรือ video conference เนี่ยเราก็สามารถใช้เป็นหูฟังไว้สำหรับฟังเพลงต่างๆได้ หรือแบบจะใช้ตอนเล่นเกมก็ได้นะครับ ซึ่งอย่างที่เมื่อกี้บอกไปเนี่ยว่ามันมี สอง รุ่น โอเค รุ่นตัวที่เป็นสาย สามจุดห้า มิลลิเมตรอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร คุณสามารถเอาไปเสียบในคอมพิวเตอร์ เอาไปเสียบกับเครื่องเกมต่างๆก็ได้ แล้วก็เอามาเสียบกับตัว iPhone iPad ผ่านสายแปลงที่เป็นตัวอะแดปเตอร์ สามจุดห้า มิลลิเมตรอย่างเงี้ยทำได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น Wireless เนี่ยตรงนี้มันจะเป็น dongle ครับที่เป็นตัว ยู เอส บี ซี นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเอามาเสียบกับ iPad ก็ work มากนะ แล้วก็พอเสียบไปเสร็จปุ๊บ มันก็สามารถ detect ตัวหูฟังได้เลย ตัวหัวใจหลักๆของของตัวหูฟังเล่นเกมเนี่ยแน่นอนมันต้อง support เรื่องเกี่ยวกับตัวเครื่องเกมใช่ไหมครับ เขาก็บอกไว้เลยตั้งแต่หน้ากล่องนะครับว่าเขา support ทั้งในส่วนของการใช้งานบน พี ซี แล้วก็ Nintendo Switch แล้วก็ตัว Sony PlayStation นะครับ รวมถึงพวกกลุ่มโทรศัพท์ก็ support ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเสียงที่ได้ยินที่พูดออกไปจากตัวหูฟังพร้อมกับตัวไมโครโฟนอันนี้เนี่ยเสียงมันออกมาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ทุกคน ได้เห็นประสิทธิภาพของหูฟังตัวนี้ว่าเสียงจากไมโครโฟนเนี่ยเป็นไงลองดูกันครับสำหรับเสียงที่กำลังจะได้ยินต่อไปนี้นะครับจะเป็นเสียงที่มาจากไมโครโฟนตัวนี้นะครับบนตัวหูฟัง SteelSeries Arctis หนึ่ง Wireless นะครับซึ่งตัวหูฟังทั้งรุ่น Wireless ที่ผมใส่อยู่กับตัวที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า เนี่ยที่ต่อผ่านสาย สามจุดห้า มิลลิเมตรเนี่ยจะให้คุณภาพเสียงของไมโครโฟนเนี่ยเหมือนเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ผมใช้ตัว iPad เนี่ยในการบันทึก
วิดีโออย่างที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยว่าตัวเสียงเนี่ยออกมาเป็นยังไงนะครับ ลองสังเกตดูว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันโอเคไหม ซึ่งตัวไมโครโฟนเนี่ยด้วยความที่พอมันอยู่ตรงปากเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยคุยแล้วก็เสียงเราเนี่ยไปถึงปลายทางชัดเจนด้วย แล้วก็ประกอบกับตัวหูฟังเนี่ยมันมีน้ำหนักเบาครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นข้อดีของหูฟังเกมมิ่งที่ มันใส่แล้วมันจะไม่แบบเมื่อยที่หัวแบบตอนที่แบบใช้ไปนานๆลักษณะนี้ตรงนี้ก็ลองดูกันนะครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับเสียงไมโครโฟนจากตัวหูฟัง SteelSeries Arctis หนึ่ง นะครับทั้งรุ่นมีสายรุ่นไร้สายเนี่ยเป็นไมโครโฟนตัวเดียวกันนะครับเสียงที่ได้ยินเนี่ยก็จะเหมือนเหมือนกันตรงนี้เนี่ยจากที่ได้ยินเป็นไงบ้างครับชอบไหมครับซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยคิดว่าถ้าเป็นคนที่ตอนนี้ต้อง work from home แบบหนักๆแล้วก็ต้องมีแบบ video conference เยอะๆต้องคุยกับที่บริษัทต้องคุยกับเพื่อนร่วมงานต้องคุยกับลูกค้าเยอะๆผ่านทาง video conference หรือแม้กระทั่งแบบเป็น voice conference ก็ตามเนี่ยแล้วอยากได้หูฟังที่มันเป๊ะๆตอนที่แบบใช้งานแบบคุยโทรศัพท์คุย conference ต่างๆเนี่ยตัวเนี้ยมันตอบโจทย์มากเพราะว่ามันน้ำหนักเบาแล้วก็เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันจะออกแนวโปร่งมันจะไม่ทำให้เราเมื่อยล้าตอนที่แบบโอ้โหเราคุยนานๆนะครับรวมถึงตัวไมโครโฟนพอมันลักษณะที่เป็นลักษณะมันยื่นมาอย่างเงี้ยผมว่าทุกคนชอบหมดครับเพราะว่ามันแบบใช้คุยแล้วมันแบบโอ้โหเสียงมันเป๊ะมาก เนี่ยเราขยับขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยเออเสียงมันเป๊ะจริงๆตรงนี้ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องทำงาน work from home นะครับรวมถึงกลุ่มน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ตอนนี้ก็ต้องปรับตัวมาเรียนออนไลน์ด้วยกับคุณครูกับเพื่อนร่วมห้องเนี่ยตรงนี้เนี่ยตัวฟังตรงนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันก็คือถ้าเป็นน้องๆเนี่ยผมว่าเราก็จะได้ two in one ไปเลยก็คือได้หูฟังไว้สำหรับใช้เรียนด้วยแล้วก็เป็นหูฟังไว้สำหรับเล่นเกมได้ด้วยครับตรงนี้ก็ลองดูกันนะครับสำหรับหูฟัง SteelSeries เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นตัวไร้สายเนี่ยตัวที่เป็น ยู เอส บี ซี dongle เนี่ยตัวหูฟังมันจะมีแบตเตอรี่ด้วยตรงนี้ก็ต้องชาร์จให้ชาร์จไฟให้กับตัวหูฟังด้วยนะครับซึ่งการชาร์จไฟให้กับหูฟังหนึ่งครั้งเนี่ยจะสามารถใช้งานได้สูงสุดต่อเนื่องประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ข้อแตกต่างสำหรับคนที่คุ้นเคยกับกลุ่มหูฟังที่เป็นสำหรับฟังเพลงเนี่ยตรงเนี้ยตัวหูฟังที่เป็นกลุ่มเกมมิ่งเนี่ยมันจะไม่มีปุ่ม Play Pause ไม่มีปุ่มกดรับสายวางสายนะครับตรงนี้มันคือเราประยุกต์การใช้งานจากหูฟังเกมมิ่งเนี่ยมาใช้งานลักษณะ work from home นะครับสำหรับคนที่สนใจหูฟัง SteelSeries Arctis หนึ่ง นะครับทั้งคู่เนี่ย ก็ราคาไม่รุนแรงนะสำหรับรุ่นที่เป็นตัวที่มีสายตัวที่มีสายเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น wireless นะครับ Arctis วัน Wireless เนี่ยราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปซื้อได้ที่ SteelSeries Official ใน Shopee นะครับ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมอร์คูล่า ดอท คอม เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ทั้งคู่แล้วเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ